ชุมทางดาวทอง
สัญลักษณ์นกหวีดนะฮะบอกถึงรำวงย้อนยุคและนี่คือรอบรองชนะเลิศของรำวงย้อนยุคนะฮะถือว่าคนที่ผ่านด่านนี้เข้ามาได้เนี่ยเป็นสุดยอดฝีมือแล้วทั้งนั้นและความตื่นเต้นจะบีบบังคับให้พวกเขาร้องไม่ดีเป็นธรรมชาตินะครับ
เพราะว่าความตื่นเต้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะคะสำหรับคนที่3แล้วนะคะวันนี้นะคะไปพบกับน้องนิวหรือกนกกรค่ะ
น้องนิวสนับสนุนโดยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองนะฮะ
ครับผม
น้องนิว ไปฝึกอบรมกับครูมา3ท่านเป็นอย่างไรได้อะไรมาบ้าง
วันนั้นก็ยังขาดอารมณ์ร่วมในบทเพลงแล้วก็มีจังหวะค่ะ ใช่ค่ะ
อ้าววันนี้ คุณ จะเลือกใครเป็นลูกคู่
เลือกพี่ปุ๋ยค่ะ
จังหวะที่จะใช้แข่งขันคือจังหวะ
สามช่าค่ะ
เพลงที่มีชื่อว่า
มันสวยดีค่ะ
นิวกนกกรสาวน้อยน่ารักวัย 14 คึกคักเวลาลงเล่น พร้อมเป็นดาวเด่นแล้วตอนนี้
น้องนิวมาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้พกอารมณ์มาเต็มเลยนะจ๊ะคณะกรรมการจ๋า
ขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยเร็ว
เต็มที่เลยลูก
มากันทีต้องมีของมาฝากลำบากหิวมาตามเคย
ได้ว่ะ
เกรงใจเกรงใจจังเลยเปลืองเงินตามเคยคราวหลังไม่ต้องเมื่อวานไปศูนย์การค้าร้านหนึ่งเสื้อผ้าอันนาใส่หน้าลองถัดมาก็เป็นร้านทองแหวนเหลืองเรืองรองลองใส่ก็ดูดี ติดติดกันเป็นร้านจิวเวลรี่เพชรงามน้ำดีแสงวาวเข้าตาเอ้ยไม่มีตังค์แค่เล่าให้ฟังว่ามันสวยดีเอ้ยไม่มีตังค์อยากได้เสียจังแต่สตังค์ไม่มี เชื่อ
มีเรื่องเฮ้ยไม่มีเรื่องมีเรื่องเฮ้ย เฮ้ย จะทำมันทำไมวะ ทำมันทำไม ใครทำไม
พี่จะยิงคนนั้นได้ไงมันจะตายเอาสิ
มันทำน้องเราพี่
โอ้โห
แล้วไง
ขอบคุณมากที่ช่วยผม
เข้าที่เข้าที่น้อง
เดี๋ยวไปดูระดับครูบาอาจารย์ศิลปินแห่งชาติคุณพ่อครับ
ซุ้มเสียงสำเนียงดีลูกแต่ว่ากลางๆมันจะ พลิกนิดๆโดยรวมแล้วขอให้
โชคดี
ขอบคุณค่ะ
วันนี้หนู ออกไม่เต็มเนาะเหมือนระวังตัวมากเลยก็เลยทำให้พวกตัวต่ำๆเนี่ยเพี้ยนหมดเลยเอาไม่อยู่เลยสักตัวหนึ่งเหมือนไม่มีแรงด้วย แต่รวมๆแล้วยังทำได้อยู่ในเกณฑ์ของตัวหนูนะฮะ มีอนาคตครับ
ขอบคุณค่ะ
ในระหว่างนี้เตรียมโทรศัพท์เดี๋ยวไปสแกน QR code เดี๋ยวจะแจกประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลให้กับท่านผู้ชมฟรีนะฮะแล้วก็จะมีการมอบโชคให้กับท่านผู้ชมที่ชมรายการเราอยู่เป็นทองคำมูลค่า 10,000 บาทจากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองฟรีครับ
บริษัท TQM Insurance Broker ตอบแทนสังคมผ่านโครงการกรมธรรม์สร้างสุขให้แก่ผู้ชมรายการชุมทางดาวทองโดยมอบความคุ้มครองประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทุนประกัน 50,000 บาทรับประกันโดยบริษัทกรุงเทพประกันภัยระยะเวลาคุ้มครองนาน 3 เดือนฟรีโดยสงวนสิทธิ์สำหรับผู้ชมรายการที่มีอายุ 18-60 ปีเท่านั้นลงทะเบียนรับสิทธิ์ฟรีเพียงสแกน QR Code ผ่านหน้าจอรายการชุมทางดาวทองตอนนี้ได้เลยครับ
กลับมาอีกแล้วสำหรับกิจกรรมการมอบโชคของผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองกติกาเหมือนเดิมนะเขียนชื่อนามสกุลที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์ให้ชัดเจนติดใต้ฝาหรือติดหน้าซองของผลิตภัณฑ์ส่งมาที่ตู้ปน35ปนสหลัก4กรุงเทพ10210ทางรายการจะจับรางวัลทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เป็นทองคำมูลค่า 10,000 บาทและรางวัลใหญ่เป็นทองคำมูลค่า1 ล้านบาทส่งมาได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่24 มิถุนายน 2564 เอามาจับรางวัล ได้แล้ว ชัยรัตน์พลเสนศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี
และผมกำลังอยู่กับผู้โชคดีครับผมที่ได้รับทองคำมูลค่า 10,000 บาทจากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองครับผมคุณอนัชชาอนัคพันธ์ครับผมสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
พี่มาจากจังหวัดไหนครับ
นราธิวาสจ้า
นราธิวาสเลยนะครับโอ้โหส่งมาไกลมาก ใช้เยอะไหมครับผลิตภัณฑ์
ใช้เยอะจ้า
รับไปเลยทองคำมูลค่า 10,000 บาทครับ
ชุมทางดาวทอง